ก็สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านครับ สำหรับวันนี้นะครับผมมาแต่เช้านะครับ คือว่าเมื่อวานนี้เอาเจ้า สอนเพชรนะครับ มาตามนก พอดีอาจารย์ดีเขาบอกว่า มีนกเสียงดีๆอยู่ตรงนี้ตัวนึงนะครับ ใกล้ๆทางนะครับ ผมก็เลยมาตามนะครับ ได้ไปเมื่อวานตัวนะครับกะจะเอาแพ็คคู่นะครับพอดีพะเนียดมันลั่นไปก่อนนะครับอีกข้างหนึ่งนะครับ แล้ววัน แต่ก็ได้ตัวเมียไปครับเมื่อวานนะครับ เจ้าสอนเพชรได้ตัวเมียไปนะครับเข้าเหยียบเร็วมากเลยนะครับตัวผู้ยังไม่ทันคูนะครับนกตัวเมียเข้าเหยียบแล้วก็ลั่นไป สำหรับวันนี้ก็พาเจ้าศรีนวลครับเจ้าศรีนวลมา ตามแต่เช้านะครับประมาณ7 โมงกว่านะครับตอนนี้นะครับ7 โมงกว่าเดี๋ยวผมจะลองขึ้นดูนะครับเจ้าศรีนวลนะครับ มันไม่ได้แซมนะครับ เห็นนกมันไม่ค่อยเหนียวนะครับเมื่อวานนะครับ ไม่นกน่าจะไม่รู้นะครับ ขนาดตัวเมียติดมันยังโดดขึ้นไปเหยียบคอนเฉยเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวลองดูครับ มาดูตัวกันครับ เมื่อวานนี้ เจ้า ศรเพชรนะครับ ได้ตัวเมียไปนะครับผมนึกว่าตัวผู้นะครับ วันนี้ผมก็เลยเอาเจ้า ศรีนวลครับ ศรีนวลมาเช็คดูนะครับว่ามี ยังเหลือตัวผู้อยู่ไหมนะครับ ปรากฏว่า 30 นาทีนะครับ กลับมาจริงๆครับตัวผู้ครับตัวนี้ครับ นี่ครับ เมื่อวานเป็นตัวเมียนะครับ วันนี้ได้ตัวผู้ครับ ตัวที่ขูนะครับ ได้ตัวจริงๆครับ ตอนแรกเหยียบข้างหน้านะครับผม เหยียบข้างหน้าพะเนียดลั่นฟาด มันเป็นอะไรไม่รู้พะเนียดใบนี้ครับ ฟาดไม่ติดนะครับ ตีพลาดไปนะครับ ผมก็นึกว่าจะพลาดไปแล้ววนกลับขึ้นมาเหยียบข้างอีกข้างหลังเลยครับ เลยเรียบร้อยเลยครับ หรือว่ามาแบบดุเลยนะครับมาแป๊บเดียวนะเข้าเหยียบเลยนะครับ ขึ้นตีเลยครับ ลายคออย่างสวยครับนกตัวนี้ครับ มีลุงที่เลี้ยง วัวอยู่ตรงนี้นะครับ เขาให้ผมมาต่อให้นะครับนกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวคงเอาไปให้แกนะครับ เมื่อวานเป็นตัวเมียครับไม่ใช่ตัวผู้นะครับ แกบอกว่า เสียงดีครับนกตัวนี้ผมได้ยินแต่เสียงคูนะครับเมื่อวานเสียงขันไม่ได้ยินเลยครับ มาวันนี้ก็ไม่ได้ยินเลยครับบินเข้าเหยียบนะครับ เจ้าศรีนวลครับ ดูลายสร้อยคอดีกว่า ดูนะครับ นี่สร้อยคอนะครับ สร้อยปีก สวยเลยครับนกตัวนี้ครับสวยครับ สมกับเสียงที่เขาบอกว่าบอกเสียงดีเสียงดีนะครับ ลุงดีนะบอกว่าเสียงดีเลยนะครับ ผมก็เลยลองมาต่อดูนะครับ ก็เรียบร้อยครับได้ทั้งคู่นะครับตัวผู้ตัวเมียเดี๋ยวผมกลับไปบ้านเดี๋ยวไปปล่อยตัวเมียนะครับ เอาแต่ตัวผู้ไว้ตัวเมียเราไม่เอานะครับ นี่ครับ แกบอกว่าเป็นสองกุกนะครับนกตัวนี้นะครับ แกบอกเป็นสองกุกนะครับ มีนกคูกันอยู่นู่นอยู่ตัวครับแต่มันใกล้เขตบ้านเขานะเข้าไปไม่ได้นะ จะเก็บนกกันครับ